บ้าน อ่า แล้วก็กำลังโค้งมาหน้าบ้าน นี่ อันนี้เป็นหน้าบ้านจ้ะ ดึบ อ่า ออกไปรดน้ำผักก่อนจ้าจ้า ขอบคุณมากใจน้อยๆอ่าหาคนช่วยแล้วว่าซั่น <laughs> น้องบอกว่าเอ้าหาคนช่วยแล้วว่าซั่นอ่ายายน้อยสวัสดีค่ะแม่สาวสูงวัยใจเกษตรทักทาย อ่าทักทาย อ่า บัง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  อืม คือมีหมามีมีหมาจากในหมู่บ้านเพิ่นอันนั่นจ้ะ ลูกสี่ขานี่ก็เลยบ่พักเหนื่อยเลยงานนี่อ่าแล้วก็จะเก็บผักเสี้ยนต่อจ้าอ้าวยายน้อยได้ดองเองไหม อ่าผักเสี้ยนนี่อร่อยนะดองผักผักเสี้ยนเนี่ยอ่าน้องหนึ่งเงียบเลยว่าจะ <laughs> น้องหนึ่งเจ้าเงียบเลยบ่เอออ่าอ่าหนุ่มเงียบเลยเห็นบ่อยากมีบ้านอยู่ อ่าอยากมีบ้านอยู่ริมนาเด้จะได้เบิ่งอากาศงามๆอุ้ยมองที่แม่สาวอยู่อันที่เพิ่นกำลังไปเฮ็ดตึกที่คุณหมอเราไปเฮ็ดตึกหั่นก็ก็โอเคแล้วนะนิดว่าบรรยากาศได้จ้ะบรรยากาศได้บรรยากาศค่อนข้างจะแบบ อันนี้อยู่ <coughs> เนี่ย แล้วทุกคนชมชมไอ้นี่ก่อนเดี๋ยวนิดเอาเอาเอาจะเอาตะไคร้ด้วยจ้ะ ถ้าว่าจะเอาตะไคร้ไปเฮ็ดหยัง อ่าเตรียมตัว อ่าทำน้ำทำน้ำขนมทำน้ำขนมเส้นจ้ะ มาเด้อมากินมามากินงานบุญเด้อจ้ะมากินงานบุญ อ่าส่ง อ่าส่งลงดองค่ะไม่ได้ดองเองอ๋อส่งส่งแบบสดให้เขาเราไม่ได้ดองเองอ่าไอวินนี่หัวล้านอันกับแล้วตี้ว่าจ้ะ <laughs> ยังอยู่ยังอยู่อ่าตัวใครตัวมันเด้อวินนี่ว่าซั่นว่าสาวสูงวัยเพิ่นว่า <laughs> เอออ่าทิ้งโดนอ่าทิ้งโดนทิ้งอีกแล้วว่าซั่น <coughs> อัน น้องวินนี่ว่าสูงวัยไม่รักผม <laughs> อ้าวอ้าวอ้าว ทุจ้ายายชมขมเลย <laughs> นี่นี่วินนี่วินนี่เห็นว่าเฮาเฮาเว้าเฮาเว้าพื้นเพิ่นดูหลายเพิ่นก็เลยมานี่เห็นว่าอ่านิคมลมโชยมาแล้วจ้ะอ่าทุจ้ายายนี่อ่ายายชมขมฤทัยโอ้ยเอ้ายังอยู่ติอ้าย <laughs> แอล พี นิคมเพิ่นว่า <laughs> แอล พี นี่ก็คือเลิฟพี่บ่เอออ่าวินพระเมาทุจ้า <laughs> อ่าแล้วพร้อมมอบหัวใจอบกอดสามดวงเอามาแล้วไอ้นิคมมาแล้วมาแล้วเออน้องว่าอ่ามาแล้วค่ะมามาจากน้องก้องกล้วยวันนี้วันนี้มีงานบุญจ้ะวันนี้มีงานบุญ อ่าวันนี้มีงานบุญก็เลยแบบอันนี้สักนิดนึงอ่าตื่นตั้งแต่ตีสี่ชมบรรยากาศนะทุกคนชมบรรยากาศเพราะว่าเราจะเก็บบรรยากาศ อันนี้แค่วันนี้นี่คงไม่อยู่ถึงเช้าตรู่จ้ะเพราะว่าวันนี้เป็นงานบุญอัน ต้มต้มเนื้อเปื่อยเอาไว้แล้วจ้ะอ่ะต้มเนื้อเปื่อยเอาไว้แล้ว เนี่ย โอ้ มันสวยมากจ้ะ อัน อันฟ้าลายดอกเห็ดนี่ อ่ะ อีก วันนี้นี่น่า เราน่าจะได้เห็นฟ้าลายดอกเห็ดอีก เอ่อ งาม งามขนาดจ้ะทุกคน งามขนาดจ้ะ อ่า บังเอิญสะเทินน้ำทุจ้า <laughs> กราบคารวะอาจารย์นิคมครับ <laughs> อ่า เมื่อกี้ เมื่อกี้บังออนนินทาพี่นิคมด้วยว่าซั่น โอ้ย พี่นิดว่าบ่ได้นินทาผู้ใดเด้อ พี่ เอ่อ พี่ชมชมจันทร์เนี่ยเป็นคนดีจ้ะ จะไม่ค่อยพูดถึง จะไม่ค่อยนินทาใคร อาจจะมีเอ่ยถึงนิดๆหน่อยๆจังซี้แหม เอ่อ เอ่ยถึงนิดๆหน่อยๆข้อยก็ฟ้าวเอาตัวรอดก่อนเด้อบาดนี้งานนี้ อ่า น้องก้องกล้วย อ่า ทำภารกิจยามเช้าไปด้วยเด้อ วันนี้น่าเป็นวันหยุดไหม วันนี้น่าจะเป็นวันหยุดบ่ ใช่วันหยุดไหม เนี่ย อ่า อ่า จะเก็บภาพบรรยากาศเอาไว้ อ่า แบบนี้จ้ะทุกคน มื้อนี้สวยมาก แต่ว่าโอ้ น่าเสียดายที่ว่า อ่า อาจจะไม่ได้อยู่ยาวถึงปกติจ้ะ อ้ายนิคมเจ้าคือว่าข่อยจั่งซั้นสะเทือนน้ำ <laughs> อ่า อ่า ยายออนนินทา ฉันขอให้ขี้แตกขี้แตก <laughs> เออ ผมเห็นแต่ท้องหลายแล้วว่า โอ๊ย <coughs> อ่า มีการฟ้องอีกเด้อ้ายว่าซั่น โอ้ย เอ่อ อัน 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 เปลี่ยน เปลี่ยนบรรยากาศเลยนะเนี่ย อันน้องวินนี่เจ้าหั่น อันน้อง น้องออนวิ่งเข้าห้องน้ำอีกแล้ว <laughs> เออ อันครึ่งบกครึ่งน้ำเนาะ <laughs> ว่าล่ะ โอ้ยเนาะ อะ คันบ่ครึ่งบกครึ่งน้ำนี่ก็คบเจ้าบ่ได้ดอก อัน อันนิคมลมโชย อ่า ก็คือ ก็คบเจ้าไม่ได้หรอก